สวัสดีค่ะ คุณหมอพริตตี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้หมอกำลังจะทำ Q-Switch Nd Yag ตัวเองนะคะ คำถามคือว่าการทำเลเซอร์ Q-Switch Nd Yag นั้นปลอดภัยไหม ปลอดภัยค่ะ ถ้าเครื่องที่ทำเป็นเครื่องที่มีมาตรฐานที่เหมาะสม เราใช้พลังงานที่เหมาะสม คนที่ทำให้โอเคเหมาะสม รวมไปถึงคนไข้มีภาวะผิวหนังเหมาะสม คือไม่มีอักเสบติดเชื้อเป็นสิวเรื้อรังอะไรกันอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะลดนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำทั่วไปเนี่ยสามารถ
โอเค
ทำได้
end point end point
คราวนี้ค่ะ
อืม
ที่ต้องเน้นย้ำก่อนเน้นย้ำเลยค่ะว่า
อ๋อเหลือตรงนี้อีกนิดนึง
คลิปนี้เนี่ยหมอเป็นการดูแลตัวเองทำเอง ถามว่าอันตรายไหมต้องบอกว่าก็มีโอกาสนะคะ ผีผลักก็คืออันตรายได้นะ แต่ตรงจุดนี้ที่สาธิตให้ดูเนี่ยเพราะว่าโมเดลก็คือเป็นตัวเอง ตัวเองเลยนะ ให้เห็นว่าอ๋อมันปลอดภัยจริงๆนะกับการใช้เครื่องเลเซอร์ แต่ที่สาธิตตรงจุดนี้ที่จะไม่ปลอดภัยก็คือว่าจริงๆเวลาที่เราทำเลเซอร์กันเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการ shielding โดยเฉพาะส่วนตาก็คือปกป้องดวงตาอย่างดีเลยนะคะ ต้องไม่ให้แสงเลเซอร์เนี่ยเข้าส่วนดวงตาเป็นอันขาด ดังนั้นตรงจุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ แต่ถามว่าทำไมถึงทำเพราะต้องการให้ดูให้รู้ให้เห็นค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าห้ามทำตามเด็ดขาด และตัวหมอดาวเองก็จะไม่ได้ทำแบบนี้กันตลอดนะคะ ไม่ใช่นะคะ